วิธีการใช้งานจักรถักรังดุม สมาร์ทคอมพิวเตอร์ แบรนด์BAOYU รุ่น BML-1890DS-Q กดสวิตช์เปิดเครื่องขึ้นมา ที่หน้าจอจะปรากฏฟังก์ชันต่างๆ ฟังก์ชันแรก ฟังก์ชันบันทึกลาย สามารถบันทึกได้สูงสุด 999 ลายค่ะ ฟังก์ชัน Copy ลายที่บันทึก ตัวอย่าง เราจะตั้งค่าลายใหม่ที่ 14 แต่อยากให้ตั้งค่าเหมือนลายที่ 9 ให้เรากดเลข 9 และกด Copy ลายมาได้เลยค่ะ สะดวกต่อการตั้งค่าลายที่คล้ายกันนะคะ ฟังก์ชันตั้งชื่อลายที่บันทึก สะดวกต่อการเลือกใช้งาน ฟังก์ชันการร้อยด้าย สะดวกต่อการร้อยด้าย ฟังก์ชันการกรอกระสวย เหยียบเท้าเหยียบเพื่อเริ่มกรอค่ะ ฟังก์ชันการเลือกลายเย็บที่บันทึกไว้ ลายที่เราตั้งค่าไว้สูงสุด 999 ลายในช่วงต้นค่ะ ฟังก์ชันการปรับด้าย สามารถกดเปลี่ยนเลขได้ เลข 1 คือด้านข้าง เลข 2 คือด้านหัวค่ะ ฟังก์ชันปรับขนาดความกว้างรังด้านข้าง ฟังก์ชันตั้งค่าจำนวนการเย็บ และจำนวนรอบเนา ฟังก์ชันปรับขนาดรอยผ่ารัง สูงสุด 160 มิลลิเมตรค่ะ ฟังก์ชันปรับขนาดความชิดและห่างของรัง ฝั่งซ้ายและขวาค่ะ ฟังก์ชันการเลือกขนาดตีนผี ทั้งหมด 4 ขนาดค่ะ ฟังก์ชันการปรับขนาดอื่นๆ นอกเหนือจากที่ปรากฏบนหน้าจอเริ่มต้น เหมาะกับการปรับตั้งแบบละเอียดมากกว่านี้นะคะ ฟังก์ชันการเริ่มเย็บสำหรับการตั้งค่าเหมาะกับงานแล้ว ฟังก์ชันการทำความสะอาด เหมาะกับการบำรุงรักษาอุปกรณ์ ฟังก์ชันการอัปโหลดลายนำเข้าจากอุปกรณ์ภายนอก ฟังก์ชันการตั้งค่าพารามิเตอร์ ให้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ ปรับความเร็วที่ต้องการตรงนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ